น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย บ่อปลากับบ่อปลา หน้าเข่ากับหน้าเข่า ดูนาข้าว เบิด บ่เหลือ ปลาในสากะบงละ ดูกระชัง รอยแตก นู่นอีกอันหนึ่งอยู่นู่น จะไปลงพังสร้างแล้วพี่น้องเอ้ย ดู ดูท่านผู้ชม ดู ที่ป้าให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้นะคะ เป็นน้ำ น้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมบ่อปลาของป้าแมง แล้วก็กระชังค่ะ ลอยไประเนระนาด นู่นอยู่ไกลๆนู่น อันนึงต้องไปเก็บกู้ค่ะทุกคน เห็นไหมดูกระชังปลาของป้าแมงบ่อปลา หมด นาข้าวด้วย พูดไม่ออกเลยทุกคนเลย ดู หมด ดู ปลาในบ่อ เลี้ยงไว้ ออกหมด ดูนาข้าว